ไม่รู้ว่าฮีโร่เขาจะมีอะไรมาช่วยในจังหวะนี้เดี๋ยวสอบถามกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยพี่แนนแล้วก็สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับผม
ค่ะ วันนี้อู๋จะเอาฟีเจอร์ไหนมาให้นักลงทุนได้ลองใช้กันคะ
ก็วันนี้เนี่ยคิดว่าด้วยที่ว่าในสัปดาห์นี้เนาะเรียกว่าโมเมนตัมถ้าถามใครๆเนี่ยน่าจะบอกว่าเป็นแนวดีมากกว่าแนวลบเนาะนะครับวันนี้ก็เลยเป็นสูตรสแกนสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรสแกนสำเร็จรูปนะครับผมใช้ indicator ที่ชื่อว่า MACD มาจับ
อืม
เพราะว่าเผื่อว่าบางหุ้นบางตัวเนี่ยนะครับถ้าใครเคยรู้จัก MACD เนี่ยเขาจะส่วนใหญ่คนจะชอบดูแบบเป็นโมเมนตัมเป็นระยะยาวนิดนึงนะครับก็เผื่อว่าใครเนี่ยอยากจะจับหุ้นที่แบบว่าเฮ้ยลงมานานแล้วแล้วถ้าโมเมนตัมมันจะเริ่มดีเนี่ย MACD เนี่ยจะช่วยเราบอกครับว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างที่จะเริ่มดีได้บ้าง
อ่า
วันนี้ก็เลยจะใช้สูตรสำเร็จรูปนะครับผม
โอเค สูตรสำเร็จรูปอันนี้คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยคือกดเข้าไปไม่ต้องวางอะไรใหม่ใช่ไหมคะ
ของฟิลิป ใช่ ใช่ถูกต้องครับเดี๋ยวแชร์จอให้ดูนะครับ
ง่ายๆค่ะ
โอเค เมื่อกี้เห็นบอกว่า SET จะเปิดประมาณบวก11
ใช
นี่ให้ดูก่อนอัปเดตกันอีกทีนึงยังบวก11อยู่นะครับณตอนนี้เนาะคิดว่า
่ นั่น
ส่วนตัวคิดว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่า 9:50 แหละ นะครับผม
<laughs>
<laughs> ก็ภาวนาให้บวกตรงนี้เนาะนะครับเพราะว่า
ไปอย่าไปอย่าค่ะ
<laughs> โอเคก็ตัวสูตรสแกนสำเร็จรูปเนี่ยน่าจะเคยเห็นผ่านทางมือถือไปแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยอาจจะเข้ามาอยู่ในทางPC บ้างนะครับผมวิธีเรียกนะครับจะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยคือ14สูตรสแกนน่าจะคุ้นเคยกัน
อืม ใช่ค่ะ
นะครับ ทีนี้วิธีเรียกนะครับถ้าใน PC เนี่ยเราไปที่ Add Screen นะครับผมแล้วก็เช่นเดิมครับรหัสลับตรงนี้คือ
อืม
5,000 5000 พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ
โอ้โห 5000
000
5,000เลยเหรอคะอ่าโอเค
ใช่ครับใช่นี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับอันนี้ผมขอปิดก่อนเนาะผมเรียกอันนี้มาให้ละตัวใหญ่เลย
อือหือ
ทีนี้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น14สูตรสแกนทีนี้วันนี้จะใช้สูตรสแกนที่เรียกว่า Macd up Trend นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ เดี๋ยวไปดูก่อนดีกว่าว่ารายละเอียดเขาคืออะไรบ้างนะครับผม เอาเมาส์ไปวางไว้ที่กรอบของสูตรสแกนนั้นนะครับแล้วเขาจะขึ้นรายละเอียดมานะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าสูตรสแกนก็คือว่า MACD วันนี้มากกว่า0แล้วก็เมื่อวานเนี่ยน้อยกว่า0
อือหือ
แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเหมือน break up ถูกไหมครับแบบว่า
อืม
เพิ่งขึ้นมายืนเหนือศูนย์วันแรกประมาณนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันล่างสุดก็คือจะบอกว่าตัว trading value หรือว่า มูลค่าการซื้อขายเนี่ยนะครับต้องมากกว่าอยู่ระหว่าง10ล้านถึง 10,000 ล้านบาท
อืม
ก็คือพวกนี้จะเป็นตัวเพิ่มสภาพคล่องให้แล้วกัน
ค่ะ
นะครับ ทีนี้มันมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับก็คือค่าของ MACD เห็นไหมครับว่ามันจะเป็น24 52แล้วก็
18อืม
18 คุ้นไหมครับค่านี้
อืมอันนี้เซ็ตมาให้แล้วอย่างดีเลยแหละ
ต้องบอกว่าอันเนี้ยถ้าใครที่
มันเป็นค่าคูณสอง
อืม
ใช่มันเป็นค่าคูณ2ถูกไหมเพราะว่าปกติเราจะเจออะไรนะ12 26แล้วก็
อืม
อืม
9นะครับอันนี้ต้องบอกว่า ไม่ใช่ว่าค่าเก่าไม่ดีนะครับแต่ว่าพอดีว่าในตัวนี้นะครับผมนักวิเคราะห์ที่คิดสูตรสแกนเนี่ยเขาเหมือนกับอยากจะลดความผันผวนละกัน
อือหือ
นะครับเพิ่มจำนวนวันให้เพิ่มมากขึ้นก็จะได้ข้อมูลที่เยอะขึ้นแล้วก็ความผันผวนก็จะลดลง
อืมอาจจะเจอตัวหุ้นน้อยลงหน่อยใช่ไหมคะ
นะครับ แน่นอนใช่ๆถูกต้องอาจจะเจอน้อยลงหน่อย
อืม
นะครับผมเดี๋ยวลองคลิกดูกันดีกว่าว่าจะเจอหรือเปล่านะครับเจอมา3ตัว นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวซูมให้ดู3ตัวอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลของเมื่อวานเดี๋ยวพอตลาดเปิดน่าจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับมี3ตัว
ค่ะ
ตัวสุดท้ายเดี๋ยวอาจจะละไว้ก่อนเพราะว่าเขามีเป็นข่าวเฉพาะตัวเขาเนาะ
เดี๋ยวเขาจะออก อืม
อืม
นะครับเดี๋ยวไปดูคืออูอยากจะให้ไปดูครับว่าลักษณะหุ้นที่ได้มาเนี่ยเป็นยังไงละกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวไปดูก่อนว่า MACD เนี่ยเหนือศูนย์วันแรกจริงหรือเปล่านะครับเป็น 2ตัวแล้วกันเนาะเป็น
อือหือ
AJ กับ BCP นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขอจดนิดนึงโอเคนะครับทีนี้อูทำกราฟไว้ละ กราฟเนี่ยที่อูทำไว้เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นกราฟแท่งเทียนปกตินะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็น MACD ล้วนๆเลย เส้นเดียวเลย MACD เส้นเดียวเลยนะครับผมแล้วก็ MACD เนี้ยนะครับ อูได้ปรับค่าที่พูดถึงเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ
อืม
เป็นไส้ในของเขาเป็น24 52แล้วก็18เรียบร้อยแล้ว นะครับมาดูกันนะครับอันนี้เป็นตัวBCP ก่อนละกันเนาะ BCP เนี่ย เดี๋ยวราคาข้างบนค่อยไปดูแล้วกันเราไปดู MACD กันก่อนว่าเป็นอย่างที่เรา บอกหรือเปล่าก็คือว่าเป็น break up ขึ้นไปนะครับผมขอดูเมื่อวานเนี่ย MACD ค่าก็คือลบ 0.01 นะครับอันนี้มองเห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เนี่ยค่าเขาคือ 0.05 นะครับผมเขาต้องบอกว่าอันนี้ของเมื่อวานเนาะแล้วก็อันนี้คือเมื่อวานซืนเพราะตอนนี้ตลาดยังไม่เปิดเนาะ
อือหือ
นะครับผม ก็แสดงว่าถ้าเราสแกนเมื่อวานเนี่ยก็แสดงว่า ตัว MACD เนี่ยเพิ่งยืนขึ้นมายืนเหนือศูนย์วันแรกนี่เองนะครับอันนี้ก็เป็น concept ของสูตรสแกนนี้นะครับคืออยากจะให้รู้ concept ก่อนว่าตัวสูตรสแกนเนี้ยนะครับเขาให้ concept ไว้ว่ายังไงเราจะได้เลือกที่จะใช้สูตรนั้นๆถูก นะครับ
อืม
ประมาณนี้ครับอันนี้สำหรับสูตรสแกนตัว MACD Uptrend นะครับเดี๋ยวขอดู
ค่ะ
AJ อีกตัวละกันเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เนี่ย สักครู่นะครับ
อือหือ
ก็จะเห็นรูปว่าตัว MACD เนี่ยเขาเพิ่งขึ้นมายืนเหนือศูนย์เลยอันนี้คือเป็นค่าศูนย์เนาะตรงตัวเส้นกลางๆตรงนี้ นะครับจะเห็นว่าเขาเพิ่งมายืนเหนือศูนย์เช่นเดียวกันก็แสดงว่าโอเคสูตรเนี้ยเป็นตามที่เราคิดก็คือว่า MACD เนี่ยยืนเหนือศูนย์วันแรกนี่เอง นะครับแต่ทีนี้พอเรา
ค่ะ โอเค
ครับผมอะไรนะครับ
เป็นสูตรในการมองว่ามันเป็นสูตรที่มันคูณสองมาใช่ไหมคะมันเลยทำให้เราแบบอ่ะเขาเรียกว่ามันมั่นใจได้มากขึ้นกันละกันแต่ถ้าสมมติเราอยากได้หุ้นที่มันมีจำนวนเยอะขึ้นล่ะคะเราปรับได้ไหมหรือว่าอันนี้เราไม่สามารถ
อืม
DIY ได้
จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับเราสามารถปรับได้ถ้าในมือถือมันจะปรับได้เลยถูกไหมครับแต่ว่าถ้าใน
อืม
PC เนี่ยเราจะต้องเข้าหน้าตัว DIY Condition Search ที่เป็นการเขียนสูตรเองนะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวไปแตะให้นิดหนึ่งแล้วกันพอดีอู๋เตรียมไว้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ โอเค
แต่ว่าตอนต้องบอกกันว่า
อา
MACD เนี่ยมันเป็น lagging indicator เพราะฉะนั้น
อืม
อืม
มันจะช้ากว่าตัวกราฟจริง เมื่อกี้นี้เราอาจจะเห็นตัว AJ ที่แบบว่าโอ้โหราคาขึ้นไปตั้งเยอะแล้ว MACD เพิ่งจะตัดศูนย์มันช้าไปหรือ
อื ม
ครับ
เปล่ายังไง มันเป็น lagging ที่
อืม
confirm
อืม
ว่าสิ่งที่มันทำท่าทำทางมันเนี่ยมันชัดแล้วนะ
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นณวันที่มันตัดที่มัน confirm เนี่ยค่ะ มันอาจจะแบบ เอ้ย มันขึ้นมาตั้ง 4 5 แท่งแล้ว แต่มัน confirm แปลว่า นี่คือเพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นเองแล้วเพิ่งตัดศูนย์
อืม
ใช่
คือเพิ่งแนวโน้มเพิ่งเปลี่ยนเองใจเย็นๆทำการบ้านต่อได้เนี่ย
อา ใช่ๆนี่จะเห็นว่า
พอขยายออกมาปุ๊บมันจะชัดขึ้น
เขาก็เป็น ใช่เป็น Trend ขาลงชัดเจนเลยแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นในระยะสั้นตรงนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกครับมันเป็นสัญญาณเล็กๆแล้วกันครับสำหรับจับแบบ
อืม
ใครอยากจะนับหนึ่งแล้วกันใครอยากจะนับหนึ่งในช่วงที่ตลาดลงมาแรงๆเนาะแล้วเราอยากจะนับหนึ่งว่ามีหุ้นตัวไหนที่แบบ ลุ้นมีลุ้นว่าจะแบบเปลี่ยน
ค่ะ
Trend แล้วนะครับก็อาจจะใช้ตัว Macd up Trend มาจับก็ได้
ตลาดเปิดแล้วเผื่อดูแบบสดๆกันทัน
นะ เปิดแล้ว เปิดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวอูลองคลิกอีกทีเนาะอันนี้มีคามาดเพิ่มมา
ค่ะ อือหือ
ตัวหนึ่งมีคามาดเพิ่มมาอีกตัวเดี๋ยวดูคามาดกันดีกว่า
ค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นอย่างที่ว่านะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นเทรนขาลงมาแล้วก็ช่วงระยะสั้นตรงนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเห็นว่า เห็นไหมครับ MACD เนี่ยเพิ่ง ขึ้นมาเลยวันนี้วันแรกเลยนะครับปริ่มๆเลยประมาณนี้อันนี้เนี่ยเห็นเป็น
อืม โอ้โห
0.00 อยู่นะครับนั่นคือ
ปริ่มมากค่ะ
<laughs> ปริ่มมากแสดงว่าเป็น 0.0001 อะไรอย่างนี้
อืม
นะครับผม
แต่ว่าณวินาทีนี้คือเพิ่งตัดคุณอู๋
ครับ
ระหว่างวันสมมุติ เกิดนี่คือมันยังไม่จบแท่งไงมันเป็นแท่งหนึ่งวัน
อืม
อืม
ระหว่างวันเกิดหลุดทำไงอ่ะ
อืมที่จริงอันเนี้ยอย่างหนึ่งเลยที่อยากจะเสริมนะครับก็คือว่า มันมี2แบบนักลงทุน2แบบก็คือว่าใครอยากจะได้ real time เนี่ยก็คือเราต้องเสี่ยงนิดนึงแต่สำหรับใครที่แบบต้องการความแน่นอนนะครับโอ้แนะนำว่าอาจจะดูท้ายตลาดดีกว่า
อืม
อ๋อ
เป็นการทำการบ้านหลังตลาดปิดหรือว่าท้ายตลาดก็ได้นะครับให้เรารู้ว่าเฮ้ยเขาน่าจะยืนแน่ๆแล้ว นะครับถ้าเราแบบว่าจับ
อืม
อืม
MACD เป็นหน้าเทรดของเราอะนะครับ
อืม
ก็คงแนะนำว่าเอ้ยดูท้ายตลาดให้อาจจะดูตอนเช้าสมมุติว่าเราดูตอนเช้าว่าคามาดโอเค ยืนเหนือศูนย์ละ
ค่ะ
เราเปิดมาตอนเย็นอีกทีซิยังยืนเหนือศูนย์อยู่หรือเปล่า
อยู่ไหม เออยังอยู่หรือเปล่า
ใช่เพราะว่าถ้ามันถูก
ใช่
confirm แบบนั้นจะสบายใจมากขึ้นเพราะดูอย่าง AJ กับ BCP สิยังค้างอยู่เพราะมันตัดตั้งแต่เมื่อ
อืม ใช่
อืม
วาน
ครับผม
อืมฮึ
นะครับประมาณนี้ในคอนเซปต์แล้วกันเป็นคอนเซปต์เนาะซึ่งคอนเซปต์พวกเนี้ยจริงๆถ้าสมมุติว่าเราศึกษาตัวสูตรสแกนทาง
อืม ค่ะ
Technical ต่างๆนะครับก็ใช้คอนเซปต์ประมาณนี้ได้เช่นเดียวกันเลยเราดูปุ๊บตอนเช้าแล้วไปดูตอนเย็นอีกสักทีหนึ่ง
อือหือ
นะครับว่าเอ้ยมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคค่ะคราวนี้มันเหลือเวลาหน่อยนึงตอบคำถามเมื่อกี้ก่อนค่ะว่าเวลาทำ
อา อืม
DIY ทำยังไง
ได้ๆ โอเคเดี๋ยวขอมาที่ DIY เลยแล้วกันนะครับ
ค่ะ
DIY เนี่ยเราก็ไปเรียกที่สแกนตามปกติเลยนะครับผมแล้วก็ด้านล่างนี้มีคำว่า
อืม
DIY Condition Search
อือหือ
พอเปิดมาแล้วเนี่ยปกติเลยที่เราเขียนสูตรกันนะครับเราจะอยู่ที่ช่อง Condition นะครับแต่ทีนี้เรียกว่าเรามา
ค่ะ
modify สูตรที่ชื่อว่า Macd up Trend เมื่อสักครู่เราย้ายหัวข้อมาที่ recommend ตรงนี้ครับ
อือหือ
จะเจอคำว่า Financial Scanner ลองกดเหมือนตัว drop down ลงมาเนี่ยจะเป็นชื่อสูตรสแกนเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะครับเรียงลงมา อย่างหนึ่งเลยคือเราดับเบิลคลิกใช้งาน
อ่าชื่อเมนูเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ๆชื่อสูตรไอ้ตัวที่เป็นสูตรสแกนบล็อกๆๆๆเมื่อกี้เนาะจะมาอยู่ในนี้
อืม อืม ค่ะ
เมื่อกี้เราใช้ Macd up Trend
อืม
เราดับเบิลคลิกมาก่อนเลยนะครับ เขาจะมีสูตรสแกนเนี่ย ไหลลงมาให้เราแบบอัตโนมัติเลย
อ่าฮะ
ทีนี้ เราก็เหมือนเขียนสูตรปกติแหละครับ นะครับผมการเขียนสูตรปกติก็คือว่าเราเนี่ยเรามีสูตรอยู่แล้วแต่เราจะไม่ได้เขียนใหม่เราจะเป็นการอาจจะไป
อืม
modify หรือ edit นะครับผมเราก็คลิกเราอยากจะ modify อันไหนเราก็คลิกอันนั้นก็จะเป็นแถบ
อืม
ไฮไลท์สีน้ำเงินแบบนี้
อ่าโอเค
เมื่อกี้โจทย์คิดว่าเราอยากจะได้ หุ้นที่เยอะขึ้นหรืออาจอีกอย่างหนึ่งแล้วกันอูคิดให้
อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งคือว่าเราอาจจะอยากได้ time frame อื่น
อ่า
เมื่อกี้มันเป็น time frame day อาจจะช้าบอกว่าเอ๊ะเราจะเทรดแบบนี้แหละแต่ว่าย่อย
อ่า ค่ะ
time frame ได้ไหมเผื่อเราจะได้หุ้นได้เร็วขึ้นเนาะ
อ่า อือหือ
นะครับก็จะมีตรงนี้เลยนี่เขียนว่า day เราสามารถกดเปลี่ยนได้ drop down ลงมาเนี่ยจะมี time frame เยอะแยะมากมายเลยนะครับย่อยลงมาแต่
เลือกเลย
ถ้าเป็นสำหรับ Macd up Trend เนี่ยที่สูตรเขาคูณ2ไปแล้วเนาะ
ค่ะ
อาจจะไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เป็น week หรือ month เพราะว่ามันจะช้าหรือว่า laggard เกินไปอะครับ
อืมอืม
อืม
นะครับก็
ไม่ได้เทรดรับรองหลับ
แค่นี้ก็แหลกละ
ใช่ใช่
อืม
นะครับผมก็อาจจะแนะนำว่าถ้าสมมุติอยากได้อาจจะปรับให้เร็วขึ้นนะครับก็เป็น time frame นาทีก็ได้นะครับสมมติโอ้สมมุติลองดูแล้วกันเนาะแบบ
อืม
real time เลยสมมุติเป็น 60นาที
อืม อือหือ
อย่างเงี้ยนะครับพอเรากดแล้วเนี่ยปกติถ้าเราเขียนสูตรใหม่อ่ะเราจะมากด add ด้านนี้เนาะ
ค่ะ
นะครับแต่อันเนี้ยเราเป็นการ modify หรือว่า edit เราก็กด edit ตรงนี้เดี๋ยวอูให้ดูนะตรงเนี้ย
อ่าฮะ
เขาจะเป็น day แล้วก็0 candle
อ่าฮะ
พอเรากด edit นะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็น60 นาที
60 แล้วอ๋อโอเค
ใช่นะครับผมทีนี้เดี๋ยวลองไปกด search ดู เหลือมี1ตัว <laughs> นะครับแต่อันเนี้ยต้องบอกว่า1ตัวเนี้ยก็คือมันจะเป็น
อ่า
เรียกว่า concept มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งละเพราะว่าเราสแกนมาจาก 60นาทีมันจะเป็นการเทรดที่เร็วขึ้นกว่าtime
อือหือ ไปดู 60 อืม
frame day นะครับอันนี้เราต้องพอรู้ด้วยนะว่าเอ๊ะสิ่งที่เรา
อืม
edit ไปสิ่งที่เรา modify ไปเนี่ยมันหมายความว่าอะไร
ได้ค่ะก็สอบถามไว้ให้แหละเผื่อว่าใครที่อาจจะมีแนวการลงทุนที่เป็นของเฉพาะตัวเองแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะมาปรับจังเลยทั้งในมาสำหรับฮีโร่ทำได้หมดนะคะก็สามารถที่จะ
นะ ครับ ครับ
ปรับ DIY ได้ในแบบของคุณด้วยวิธีการง่ายๆได้ทั้งมือถือแล้วก็ได้ทั้งส่วนของ PC ด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็สแกน QR Code หน้าจอนะสมัครง่ายๆ8นาทีค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ